รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
One, two, three.
สวัสดีครับพบเราสองคนในรายการโตโคตังตัวนี้มีแต่อ้ายโอ้ยฮึดลมท้าย
สวัสดีค่ะ โต โคตังโตเดมีแต่ ฮึดมาขนาดนี้แสดงว่าแขกจะต้องเป็นผู้ชายแน่ๆมีสายรายงานว่าแขกเตะบอลรอพี่เอกอยู่
แน่นอนจะโหนสลิง แขกกล้ามเนื้อแข็งแรงต้นขาแน่นซิกแพคมา
แขกมือปลาหมึกด้วยพี่เอกชอบใหญ่เลย
โอ้ย เขาเรียกว่าอะไรนะ
ตายแล้ว
มือถึง แต่ปาก
ปากว่ามือถึง
มือถึงคนละรายการรายการพี่นั่นรายการพี่
<laughs> นะมาแล้วสวัสดีนักเรียนแล้วอ๋อแต่แล้วแต่แล้วแต่แล้ว
อ๋อแล้วเดี่ยวสุริยนต์คนพันอืด
อย่าเปิดอย่างนั้นเดียว
เดี๋ยวให้เดี๋ยวชื่นเปิดให้
ประตูหลุด
สวัสดีครับผม
เดี่ยวขึ้นมาเร็ว
เดียวสวัสดี
เดี่ยวคนละ
สวัสดี
ครับ
ตู้
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ับ
สวัสดีครับ
โอ้ยเดียว พี่กี้เขาดีใจมากที่เจอผู้ร่วมงาน
โอ้ยินดีมากได้มาเจอคุณแม่อีกครั้งหนึ่
โอ
เป็นลูก้
ย
งได้มาเจอพี่สาว
รักอีกหนึ่งคน
นี่เขาเป็นผู้กองวิภาวดีสุทธิสารนะ
ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวสื่อสารเฉยๆ
สุทธิสารเหรอไม่มีวิภาเหรอ
ครับผมไม่มีวิภา
เดี๋ยวก่อนเคลียร์ก่อนนี่
มันใกล้กัน
แยก
จะเป็นแม่มันพี่สาวอายุเราก็ไม่ได้ห่างกันมากมาย
อ่าจริงเหรอจริงเหรอ
เดี๋ยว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 ห่างเยอะ เพราะว่าเมาส์กับพี่กี้ว่า เดี๋ยวเนี่ยมือถึงมากมือเป็น
เหนื่อย
อ๋อ
ปลาหมึกมาก
อ๋อมือปลาหมึกเนี่ยไม่น่า
มันยังไงมันยังไง
ยังไง
อาจจะไม่ใช่มาจากตรงนี้ส่วนใหญ่อาจจะมาจากการทำพิธีกรครับ
มันยังไง มันยังไงอ่ะ
มันจะต้องแบบเนี้ย
พลวันพลตูอย่างนี้เหรอ
มันจะต้อง
แต่จริงๆนะ
มีอะไรที่พูดอ่ะ
เวลาพูดแล้วมันมีมือช่วยสื่อสารน่ะ
ใช่ใช้มือสื่อสารมากกว่าแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าประมาณนี้ประมาณนี้จะอาจจะเป็นแบบว่าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่ว่าเรารู้จักกันเราสนิทกันพอสมควรแล้วเราก็รักเขาอะไรแบบนี้
อืม อืม ใช่ เรารักกันนี่ถือว่าสมมติถ้าใครไม่ว่างหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะพวกเราคืออยู่ในสายอีเวนต์นะ
เรารัก
ครับ
นี่ที่นั่งอยู่ตรงนี้นะพิธีกรอีเวนต์นะคะ
ใช่
ครับ
ไม่ห่วงคุณเลยเพราะว่าคุณถ้าเขาไม่เขาตายคือคุณ ไม่ได้มาสายดิฉันเพราะคุณไม่ใช่ชะนีน้อย
อะไรวะ นะเจ็บคอก็เป็นทันที
เจ็บคอ ต้องรับยาปฏิชีวนะ
สายงานของพวกเรานี่แหละ
ครับผม
อยู่ในแวดวง
อ๋อไม่ใช่ว่าจะ
มีเรื่องมือไม่ใช่ว่าไม่ใช่ไปจับอะไรอย่างงี้แล้วส่วนใหญ่เนี่ยถ้าคนแบบว่าไม่เคยรู้จักเรา
ไม่ใช่มือถึงคืออย่างนี้อย่างนี้
เราก็จะไม่
ไม่สัมผัสเราให้เกียรติกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าสนิทกันพอสมควรคนนี้แบบกอด
งานเยอะเก็บเงินให้หน่อย
อืม
ได้เล่นได้อะไรเงี้ยเรารักเขาอะไรเงี้ยนะฮะเราก็จะมีสัมผัสนิดนึงเพราะผมเชื่อว่าการสัมผัส
อืม
อาจจะเหมือนเป็นการพูด โดยที่ไม่ต้องเอ่ยเสียง
แต่ดูเขาแบบ
พี่ไม่ถือเลยจะสัมผัสจะล้วงอะไรพี่ได้หมด
โอ๊ยแต่ละ ดีจังเลยอ่ะเป็น
พี่ไม่ถือ
คนรุ่นกลางที่ไม่สนใจ
คนรุ่นกลาง ที่ไม่แคร์
ไม่สน ใครจะไหว้ก็ไม่สนใครจะจับก็ไม่สนดีจังเลยอ่ะ
เจ็บคอเจ็บคอ
แต่ว่าเดี่ยวเนี่ยขอบอกเลยเป็นคนที่ฮอตมาก
เนาะเนาะ
ใช่
ไม่จะฮอตในสาวๆ
ขอบคุณครับ
โอ้
เก้งกวางเธอก็แบบกวาดเรียบ
จริง
ขอบคุณครับ
เราเก้งกวางก็เยอะมากเพราะว่าเขาเป็นคนอ่อนน้อมนะ
หวานเรียบด้วย
จริง
เดี่ยวอ่อนน้อมแล้วก็แบบมารยาทดีอ่ะชอบ
ขอบคุณ
เธอ
จังเลยอ่ะ
ครับขอบคุณ
ไหว้กราบ
อยากให้เด็กรุ่นใหม่ๆดูเขาเป็นตัวอย่างนะเธอ
จะบอกใครเป็นพิเศษเหรอ
งานเยอะเงินแยะขนาดเนี้ยไปเก็บไว้ที่ไหนนักหนาละเดียว
ครับ อ๋อไม่ขนาดนั้นครับเราก็พอประมาณอยู่ที่พอประมาณแล้วเราก็เก็บไว้ลงทุนนะครับในสิ่งที่เราเป็นความฝันเห็นไหมครับพอลงทุนปุ๊บ <laughs> โอ้โห
ก็เก็บไว้ในธนาคาร เออ พอลงทุน
มาเยอะ
มันเหมือนพิธีกรไง
ไปลงทุน
ใช่ใช่
ลงทุนที่อยากลงทุนคืออะไรที่ชอบ
อยู่ในสายของสุขภาพและกีฬาเลยครับ
อ๋อทำยังไง
เปิดฟิตเนสเหรอ
อาจจะเป็นไปได้เป็น choice หนึ่ง
อ๋อ
ฉันแนะนำ
คือทุกวันเนี้ยเวลามันเปลี่ยนแปลงไปไงฮะเรายังไม่รู้ว่าเราจะพร้อมในเรื่องความมั่นคงจุดไหนถึงตอนนั้นแล้วเราค่อยสเปคกันไปว่าเป็นยังไง
ชวนเพื่อนๆชวนเพื่อนๆเปิด
เนอะ
ใช่ใช่
ก็ถ้าเปิดก็แนะนำต้องมีจากุซี่
เออ
มีซาวน่า steam ด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะพี่จะไปขลุกอยู่ในห้องพวกนี้
<laughs>
<laughs> ฟิตเนสจะไม่ลง
จัดส่วนตัวให้พี่เอกเลยแล้วคนเดียวด้วยนะ
แต่ส่วนตัวเขาชอบเขาชอบ
ไม่เอาเอา
ใช่
คนอื่นไม่ให้เข้า
หลายคน เอาหลายคน
<laughs> จัดให้คนเดียว
ตายแล้วพูดมากจังเลยอ่ะเด็กๆรออยู่ข้างล่างลูก
จริงเหรอน้องๆเหรอ
ป่ะเดี๋ยวช่วงหน้าไปคุยกันต่อเนาะกับรายการเฮีย
ได้ครับ
โตโกตังโตนี้มีแต่ให
โตโกตัง เก่งมากทำท่าเก่งมาก
้ อยากจะดูดเขาเป็นกล้ามเนื้อของเขา
แล้วพอได้ปั๊บเมาส์กับน้องมาเฮ้ยได้ไงวะหนึ่งแก แต๋วแตกเลยมั้ย
ไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่ใช่ขนาดนั้น
สนับสนุนโดยกระทิงแดงยูโปรเจค วุ้นมะพร้าวชาวเกาะ
พบกับรายการโตโกตัง
โต โก ตังโตเนมิตา
เลิศคุณเดี่ยวนี่พูดเลยว่าน้องสาวของเดี่ยวเนี่ยเป็นเจ๊ดันเดี่ยวเข้าวงการ
ครับ
เออน้อง
เกิด
อ๋อ
สาวของเดี่ยวชื่ออะไรจ๊ะ
อะไรขึ้น
เริ่มต้นครับที่น้องหนึ่งครับน้องหนึ่งครับ
น้องหนึ่ง เดี่ยวน้องหนึ่งเขาดันเดี่ยวเข้าวงการยังไง
ครับ
ยังไงอ่ะ
อ๋อน้องเนี่ยเป็นคนชอบฟังรายการวิทยุมากในตอนที่นั่งรถไปโรงเรียน
พี่ดีเจต่างๆนี่ไง
ใช่
สมัยนี้สมัย
ตอนนั้นฟังดีเจอะไร
RVS Top Model สมัย ก่อน
RVS Top Model
ในช่วงเวลาเช้า
พี่ไก่ก็จัดอยู่ตอนนั้น
นะ
พี่ไก่สมา
<laughs> ตอนนี้ก็เป็น EFM นะฮะ
จ้ะอ๋อ
ใช่
ซึ่งก็จะมีการประกวดนะครับ ในแบบของคลื่นน้องก็เลยเห็นว่าผมได้ออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้วก็น่าจะมาทางนี้พอได้เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองไปดู
ใช่ จริง
ปรากฏในแบบของคลื่น
เพราะว่า ครับ
RVS Top Model
ก็เลย
ก็คือน้องหนึ่งสมัครให้เหรออ๋อเหรอ
ใช่ก็เลยพาไปถ่ายรูปพา บอกทุกวันว่าให้เดี๋ยวส่งไปสมัครยังส่งไปสมัครหรือยังประมาณนี้ครับ
แล้วพอได้ปั๊บเมาส์กับน้องมาเฮ้ยได้ไงวะหนึ่งแก แต๋วแตกเลยมั้ย
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นแล้วก็แบบว่าดีใจดีใจก็แสดงความดีใจกับครอบครัวประมาณนี้ฮะแล้วก็เลยมีโอกาสได้มา
ไม่ใช่ขนาดนั้นหรอ อ๋อ
casting พิธีกรงานแรกก็คือ
ใช่
OIC ครับ
คำถามอยู่ตรงนี้
เหตุผล
ครับผม
แจกพัดลม คุณเดี่ยวเข้าสู่วงการในการผลักดันของน้องสาวให้ประกวดโครงการอะไร
ที่ชื่อว่า ออกโครงการข้อหนึ่ง
RVS Bottom Model
ข้อสอง RVS Beside Model
ข้อ 3 RVS on the floor Model วิธีพูด
ข้อที่สี่ RVS Below Model
ข้อ 5 RVS Top Model
ใครตอบได้
ยกมือ
Raise your hand หนูชื่ออะไรคะ
ชื่อเบสครับ
น้องเบส On True Story
น้องอะไรลูก
เอิญค่ะ เอิญ
เอิญ
เอิง
ป๊อปค่ะ
ป๊อป
ป๊อป
ป๊อปนะครับก่อนตอบต้องเดินแบบหน่อย
ตอบ
เดินแบบหน่อย
คือคุณแม่อยากเดินคุณแม่เลยนำ
สุดตรงนู้นสุดตรงนู้น
<laughs> อ่ะใครเดินแบบถูกใจพี่เดี่ยวมากที่สุดก็จะเป็นผู้ที่ตอบคนแรกแล้วได้รับของรางวัลไป
โอเค
เดี๋ยวพี่อ้นกับพี่เอกจะเดินให้ดูแล้วก็พี่เดี่ยวจะเดินให้ดู
โอ้โห
กับพี่เดี่ยว
<laughs> สงสารเดี่ยว
เลือกเอาจะเหมือนใครป๊อปเดินลูกเดิน
ใช่จะเอาท่าไหน
สไลด์
มาเชิญ
ก็ได้
อ๋อ
แต่แบบ
โอ้ของจริงของจริงของจริง
เอา
โอ๊ยนางงาม
ว้
สิ
มิตรภาพนางงาม
ปรบ
า
มิตรภาพอ่ะ
มือให้เพื่อนสิคะ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาสุดยอดเชิญครับวัยรุ่นครับ
ต่อไป
โอ้ยา
โอ๊ยนางเดินจริงนางเดินจริงจังเลยโอ
โอ้โหมีเชิดมีเชิด
้
ดูเด็กผมเด็กผมเด็กผมเชิญครับ
เบ ส อ๋อพาไปหน่อยพาไปหน่อยเดี๋ยวโอ้
อ่ะนี่เดินเฟี้ยวฟ้าวสุดเลย
โอ้นี่ดีแต่ว่าเป็นคนขำขันตอบก่อน
ตอบก่อน
RBS Top Model ครับ
RVS Top Model
เดี๋ยว <laughs> ใช้ เฉลยเลยเหรอ
RVS Top Model
RBS Top Model
แล้ว
RVS Top Model
ทุกคนตอบข้อเดียวกัน
และนี่เป็นคำตอบที่ถูกต้อ
เย้
ง
แล้วพอหลังจากนั้นล่ะพอเริ่มทำพิธีกรแล้วเริ่มมีงานแสดงเข้ามาเหรอหรือไงโอ้อะไรบ้าง
ครับผมครับผม งานแสดงจริงๆเริ่มประมาณปี47ครับปี 47มี
นี่ถึง 25 เรื่องหรือยังเนี่ย
โอ้โห
เกินแล้วมั้ย
ยังไม่น่าถึงยังไม่น่าถึงครับก็
ละครก่อนหรือหนังก่อน
น่าจะละคร
ละครก่อนละคร
ละครก่อน
ก่อน
ก่อนภาพยนตร์ยังไม่เคยครับละครก่อนละครถ้ามาเล่นแบบว่าจริงจังเลยนะฮะแล้วก็ได้บทที่ทำให้คนรู้จักเนี่ยเมื่อประมาณ3ปีที่แล้วเองครับ
จ้ะ
อ่า
จากสามหนุ่มเนื้อทองครับ
สามหนุ่มเนื้อทองดังมาก
จากประมาณ3ปีที่แล้วครับ
ใครได้ดูบ้างสามหนุ่มเนื้อทองเธออยู่ไหนเธออยู่ประเทศอะไร เธออยู่ที่ไหนออสเตรเลียเหรอ
สามหนุ่มเนื้อทองมีใครเล่นบ้างนะตอนนั้นแต่ดังจริง
ตอนนั้นก็จะมี หมากนะฮะ
ไอ้หมาก
มาก
มีเคภูมิภูมิมีบอยปกรณ์ตอนนั้นครับ
สามหนุ่ม
สามหนุ่มเนื้อทอง
อ๋อแล้วเราเล่นเป็นตัวร้าย
ใช่เป็นตัวร้ายเป็นตัวร้ายคู่แรกครับ
อ๋อเหรอ
อิจฉาเขา
ครับ
ตัวร้ายตอนนั้นมีกี่มือคู่มาตอนนั้นเล่นกับใครนะที่เป็นคู่กับตัวร้าย
ตอนนั้น เป็นแฟนเก่าของคิมเบอรี่ซึ่งเป็นคนไม่ดีไงแล้วตอนหลัง
อ๋อเออใช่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 
ใช่แล้วก็
เล่น
ใช่
คู่กับคู่
เป็นแฟนเก่าคิมมี่
ใช่คู่กับน้องหมากใช่ครับ คิมคู่กับน้องหมาก
อ๋อ
สามหนุ่มเนื้อทอง
จนมาถึงอันนี้ จนมาถึงทุกวันนี้เล่นนี่ด้วยใช่ไหมเสือสิงห์กระทิงแรดเลยนะ
ครับ ใช่ครับเล่นตอนกระทิงครับ
เล่นต่อกระทิง
ครับผม
ทำไมเราล่อเหรอเราเป็นแบบว่ามาทาดอร์
<laughs> ไม่ใช่แม่เป็นแก๊งเป็นชื่อแก๊งเฉย
หรือว่าเป็นกระทิงเปลี่ยว
โอ๊ยนำเข้าโสดกระทิงเปลี่ยวอะไรตลอดคุยกับว่าบทบาทเขาดีๆเป็นกระทิงเปลี่ยวไหมกระทิงเปลี่ยวไหม
อยากจะรู้สเปคของเดี่ยวเป็นอย่างไร
ครับ สเปคผมเหรอถ้าดูจากการที่แบบเราเห็นใครแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย ถูกใจแล้วก็ชอบอยากมองนานๆก็น่าจะเป็นสไตล์แบบน่ารัก
เออเออเออ
อยากมองนาน
เรียบร้อยมาเรียบร้อย
น่ารักผมยาวชอบผมยาว
ๆต้องสูงไหมสูง
สูงไม่ได้แบบจำกัดเอาไว้ครับผม
ยาวขนาดไหนปิดลิ้นปี่หรือว่ามาถึงตรงนี้เลย
<laughs> อ่ะ
ตรงซี่โครงชายโครง
เอาหลังได้ว่าล่ะ
อ๋อหลังกันอ๋อไม่ต้องมาข้างหน้าเหรอกลางหลัง
เอา ข้างหน้าเอาข้างหลังข้างหลังสวยกว่า
ม้วนสามารถม้วนกล้าวขึ้นมาได้ก็พอเนาะ
ประมาณแบบว่าเป็นม้วนเป็นหางม้าได้อะไรเงี้ยชอบชอบ
โอ้แต่นางระบุเราต้องติดโบไหมหรือเอาโบออก
ยังไงก็ได้ครับยังไงก็ได้
แล้วแต่วันอ๋อ
แล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบ อารมณ์ออกแนวน่ารักน่ารัก
ก็คือดูที่นิสัยมากกว่า
ใช่ใช่ครับแล้วก็ต้องคบกันแล้วก็คือจริงๆเราเห็นภายนอกนะประทับใจแล้วแต่สิ่งสำคัญสุดก็คือคุยกัน
จ้ะ คุยกันเนาะ
นะฮะเจอกันบ่อยๆแล้วก็รู้นิสัยกัน
เคี้ยวข้าวต้องไม่เสียงดังอย่าไม่เคี้ยวแจ๊บๆเนาะไม่เอาเนาะผู้หญิงข้าวเคี้ยวแจ๊บเคี้ยวข้าวแจ๊บๆไม่ไหว
ใช่
แล้วก็นี่แล้วก็ต้องไม่มีอาหารติดฟันนะ
ครับ มีไหมมีไหมมีไหม
มีตลอดเลยอ่ะ
น่ากลัวน่ากลัวนี้
อายอ่ะ น่ากลัว
คำถามอยู่ตรงนี้
อ้ายถามอะไรนักหนา
แจกหม้อสุกี้
อันนี้อ่ะฮะ
และก็เสื้อจากกระทิงแดงซึ่งคำถามนี้เดี๋ยวเราจะวัดกันสดๆตรงนี้เลย
ครับ
คุณเดี่ยวมีรอบอกเท่าไหร่
ยังไงฮะ วัดกันสดๆแปลว่าให้น้องตอบก่อนเหรอ
ใช่
ผมไม่รู้นะจริง
ไม่รู้ใช่ไหม
ผมก็ไม่รู้จำไม่ได้ครับจำไม่ได้
ก็นี่ไงวัดสด
วัดสด
เพราะฉะนั้นใครต้องการที่จะตอบออกมาเลย ชื่ออะไรจ๊ะ
แว็กครับ
แว็ก
แว็กขนเหรอ
ชื่อแว็กแว็กเข้าไปหน่อยลูก
แว็ก
แว็กเราชื่ออะไรลูกชื่อเล่น
น้องพัด
ชื่อเลิฟค่ะ
เลิฟ เมย์นะฮะ
อาจารย์เมย์
ใค รตอบได้ใกล้เคียงจะเป็นผู้ชนะได้หม้อสุกี้ไป
ครับ
อ่ะให้แว็กตอบก่อนเลยว่าประมาณกี่นิ้ว
นะฮะ กี่นิ้ว
36ครับ
36 ลาวเลิฟ
งง เลิฟ
27
อ่
27 นิ้ว
เดี๋ยว
า
ทำไมมันต่างกัน
ฉันก็ไม่รู้ไง
อ่ะ 27แล้วหนูว่าลูก
ไม่แน่ใครใกล้เคียงก็พอแบบ
ประมาณ
34 ค่ะ
อ่
34
34 ก็ต้องเป็นหน้าที่ฉันที่ต้องเป็นคนวัดแน่ๆเลยอ่ะ
า
แล้วที่ฉันถือสายวัดอยู่คือที่ฉันหมดหน้าที่เลยเก๊ โอ้โห
มาช่วยกันวัดก็ได้มาช่วยกันวัด
ช่วยกัน
นี่ทีเดียวมาตรงนี้จ้า
แบ่งกันกินแบ่งกันใช้พี่น้องทำงาน
ครับผม
สองสี่พี่น้อง
ร่วมกัน
โอ้
เราไม่ยอมด้วยนะไม่ยอมด้วยนะ
ย โอ้โอ้ ย
คุณวิถี
เปิด
พุทธ เฮ้ย
ได้ไหม
อีเป้เก่งวะ
ทั้งหมดคือ36 นิ้
ว้า
ว
วโอ้โห ตรงไหน
หนู
ตรงนี้นะ
27 อะอกเรา27อะอกเราสองลูกเอ้ย
เราแจกนะครับหม้อสุกี้นะฮะแล้วก็มีรางวัลมากกว่านั้นก็คือเสื้อยืดเท่ๆจากโครงการกระทิงแดงยูโปรเจกต์โครงการที่เปิดโอกาสให้เยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ความรู้ความสามารถมาสร้างประโยชน์ให้กับสังคมและชุมชนในท้องถิ่นด้วยขอบคุณคร
เนี่ย
เย้
ับ เรามี gift set นะฮะวุ้นมะพร้าวชาวเกาะอร่อยชื่นใจใครๆก็ชอบนะฮะมอบให้กับเดี่ยวสุริย
เย้
นต์ เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อช่วงหน้าแจก 3,000 ด้วยนะฮะช่วงนี้พักสักครู่
เย้
ข่าวดีสำหรับชาวตู้คู่ตัง ร่วมสนุกลุ้นรับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวกับนูไว้ เพียงบอกวิธีการป้องกันผิวหน้ามันและหมองคล้ำได้แบบตัวคุณ เขียนลงใน facebook.com/ ตู้คู่ตัง ผู้โชคดี 5 ท่านที่บอกเคล็ดลับโดนใจพี่เอกกี้และพี่อ้นศรีรับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวนูไว้ไปใช้ฟรีๆได้เลยจ้า
มากระลองเหรอ
มากรองมากรองมากรอง
สนับสนุนโดย KitKat Happy จาก dtac
กลับมาช่วงสุดท้ายนะฮะ เรามีนะครับคิดแคทคิดจะพักคิดถึงคิดแคทมาให้กับน้องๆทุกคน เท่านั้นไม่พอนะฮะ เราก็มอบ gift set นะครับคิดแคทคิดจะพักคิดถึงคิดแคทมอบให้กับน้องเดี่ยวด้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยเอาไปทาน
มาเมากันต่อ
ให้อารมณ์ดีใช่แล้วนะฮะ
ได้เลยครับ
เดี่ยวมีของสะสมด้วยแหละ
ขอเดาเดี่ยวสะสม
ไม่ใช่
ของเล่นเก่าๆของเล่นเก่าๆย้อนยุค
ยัง
เออ
เดี่ยว
โมเดล
no
เดี่ยวสะสม
แล้วด้วย
อะไรเดี่ยวเวย์โปรตีนเวย์โปรตีนเหรอ
บาร์บี้
อะไรนะ
อะไรอะลูก
อะไรนะ
อะไรนะ
สแตมป์ถูกต้องเลยโอ้
สแตม
สะสมสแต
โหย
เหรอ
มป์ หนูสะสมสแตมป์ด้วยเหรอ
สแตมป์จริงเอาหม้อหุงข้าวเอาหม้อหุงข้าว
เฮ้ย
โอ้นางแจก
เลย
เดี๋ยวว่า
เองนางแจกเองโอ้
โอเคให้นางเลยให้เลย
เดี๋ยวจ้า คุณแม่ถึงกับจับ
เลย
จับ
แก้ม
ได้ผู้ชายทำอะไรพี่ก็ไม่ว่า
ใช่ไหมตอบทีเราถูกนี่ต้องให้
เดี ยว
ตายแล้ว
ครับ
หมีอันเนี้ยของเรานะไม่ต้องลากให้ใคร
ไม่ต้องแขกนะ
โอเคโอเค
เราต้องใช้งานมาเป็นลำโพง
โอเคโอเค
นะ
ตายแล้ว
ตายละ
สะสมสแตมป์มาได้เยอะแค่ไหนอย่างไร
ครับ สแตมป์เนี่ยเริ่มจากสะสมที่ใช้แล้วก่อนครับ
จ้ะ
ตามจดหมายอะไรต่างๆก็ไปขอใครไปใช้น้ำรอดแล้วก็
เอาไปแช่น้ำแล้วลอก
เอ้ยรู้ดี
วางบนหนังสือพิมพ์อะไรประมาณ
ตาก
รอแห้งแล้วก็เอามาเก็บแล้วตอนหลังนี่ก็คือเก็บตามเทศกาล
จ้ะ
นะครับตามวันสำคัญสำคัญที่ทางกรมไปรษณีย์ได้ออกมานะครับแล้วก็เป็นสมาชิกด้วยครับ
อ๋อแสดงว่าสะสมแต่ของไทยเหรอหรือของ
ดี
ของไทยเป็นหลักเพราะว่าในบ้านเราของไทยเนี่ยจะมีมูลค่ามากที่สุด
อ๋อ ใช่ไหม
แล้วเดี๋ยวนี้ทำไงล่ะเดี๋ยวนี้ไม่มีการส่งจดหมายแล้วแล้วจะเอาสแตมป์ที่สะสมมาจากไหน
ใช่นะครับแต่ว่า ครับ <laughs> ตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกไปก็คือว่าเป็นสมาชิกของกรมไปรษณีย์
อ๋อเขาก็ส่งมาให้อย่างนี้เหรอ
เอาเหรอเป็นสมาชิกได้ด้วยเหรอ
ใช่ใช่เป็นสมาชิกได้ด้วยครับ
อ๋อ
แต่ว่าเราสามารถเลือกได้นะฮะว่าเราจะสะสมแบบไหนผมเนี่ยจะเน้นเฉพาะที่เป็นชีต
ครับ อืม
ที่เป็นชีตน้องๆอาจจะเคยเห็นว่าที่เป็นแผ่นใหญ่ๆถูกไหมฮะแล้วก็จะมีดวงสแตมป์อยู่หนึ่งดวงหรือสามดวงสี่ดวงก็แล้วแต่แล้วก็จะมีภาพเป็นเรื่องราวต่อเนื่องกันนะ
จ้ะ งั้นแสดงว่าเดี่ยวเนี่ยชอบเขียนจดหมายถูกป่ะคือแต่ก่อนมันไม่มีเป็นโลกโซเชียลแบบนี้
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ก็จะไม่มีไลน์ไม่มี WhatsApp อย่างนี้
ครับ
และเดี่ยวแต่งกลอนเก่งมาก
แล้วอะไร เก่งมากเลย
เออ
อะไรเมื่อกี้เดี๋ยว
ไม่ไม่
เดี่ยวแต่งกลอน
จะพูดอะไร
ไม่ผมก็จะบอกว่าการเขียนจดหมายเนี่ยมันสามารถที่จะ
เก่งมาก
อธิบายความรู้สึกได้หมดเลยอ่ะ
โชว์แต่งกลอน
ไม่ทันอ่ะ
อะไรประมาณเนี้ย
ดีกว่าเนาะ
แต่งก่อน
โชว์แต่งกลอนดีกว่าเทเลอร์เทเลอร์เทเลอร์วันนี้มาที่บางหลาง
เดี๋ยวบึงทองหลาง
ว่ะ
มัธยมวัดบึงทองหลางด้วยวันนี้
เมื่อกี้ที่เราพูดอาจจะไม่ค่อยครบ
วันนี้
พี่เอกกี้
พี่เอกกี้มาที่บึงทองหลาง
บึงทองหลางนั่งโอ้ยใครที่สอน
ตาเขา
มันคิดแล้วได้แล้วอ่ะ
ได้แล้วได้แล้วอ้าววันนี้เบกกี้มาที่บึงทองหลาง
ได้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 
นั่งขากลางบ้างหุบบ้าง หน้าสดใสะ
เอาสิเอา
ขา
ขากลาง
สิ
กลางขาหุบ
บ้าง
เดี๋ยว
แต่หน้าสดใส
หน้าสดใส
อ่ะดวนวันนี้พี่เอกกี้มาที่บึงทองหลาง
นั่งลงข้างๆขากลางหน้าสดใส
หน้าสดใส
อาจจะไม่เหมือนเดิม
หน้าสดใส
หน้าสดใส
เจอ น้องๆนักเรียนแล้วอุ่นหัวใจ
โอ้ย แล้วจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง
นี่
เดี๋ยว
จบพังมาก
เคยได้ยินเลยเอามาใช้เพราะว่ามีไม้อะไรพอดีอะไรนะ
เปลี่ยน
สัมผัสอะได้แต่ว่าความหมายมันไม่ได้ลูก
มันไม่ได้โอเคเอาของเดี่ยวอะไรเดี๋ยวตอบพี่เอกกี้จบตรงนั้น
อะไรวะ
เจอน้องๆนักเรียนแล้วอุ่นหัวใจ
อุ่นหัวใจ อุ่นหัวใจ
โอน
นี่ดีกว่า ใครจบให้พี่ได้ พี่จะมีหม้อสุกี้ มีเครื่องปั่นน้ำผลไม้ช่วยพี่หน่อย
พี่เอกมันต้องใช้ทักษะในการสัมผัสนอกในให้เลือกเลยว่า3อย่าง
นี่
ให้
นี้จะ
ใช่
เลือกเลยให้เลือกเลยให้เลือกเลย
เอาอะไรจะเอาอะไร
ทบทวนวันนี้พี่เอกกี้มาที่บึงทองหลาง
นั่งขากลางกลางบ้างหุบบ้างแต่หน้าสดใส
สาย มาได้มาเจอน้องๆนักเรียนแล้วอุ่นหัวใจ
ใคร
มาใครยกมือ
อะไรปะ
เร็ว
แล้วทำไมพี่ไม่ปล่อยเร็วเอย
อะไรนะ
เขาบอกว่าแล้วทำไมพี่ไม่ปล่อยให้เร็วเอ่ย
โอเคไหมอ่ะ
โอเค
โอเคไหมอ่ะ
ชั่วดี
อยากจะบอกตรงนี้ว่าเธอไม่มีสิทธิ์
แม้แต่คิด
แม้แต่คิด คุณเรารู้ใจกันมากจริงๆไม่ควรให้เขาเป็น
ใช่
ไม่ควรมีลุงเอเป็นเลยเขา
เรื่องความชั่วใครบอก
คอยบอก เรื่อง
เรามาเรื่องเร็ว โอ๊ยเดี๋ยวมีแฟนคลับด้วยอ่ะกองทัพม้าบินอ่ะ
ครับ ครับ
โอ้
น่ารักมากน่ารักมาก
กองทัพมาบิน
ครับ
แฟนคลับคือยังไงตามเราไปทุกที่อย่างนี้
ครับก็หลากหลายคนนะฮะก็เติบโตมาด้วยกันเลยครับตั้งแต่ OIC
เฮ้ย
ดูดิ
เราก็ตาม
ปีแรกเลย10กว่าปี12ปีนะฮะแล้วก็น้องๆอีกหลากหลายท่านก็จะมาในส่วนที่เราเล่นละครเพิ่มเติมมากขึ้นอะไรแบบนี้แล้วก็เป็นกำลังใจที่น่ารักมากครับทุกการทำงานเราไปเราก็จะเจอกำลังใจของเรามีความสุขมาก
ครับ
แล้วทำไมถึงเรียกว่าแก๊งม้าบิน
ที่ได้เจอพวกเขาครับ
กองทัพม้าบิน
กองทัพม้าบินโอ้โห
แก๊งม้าบิน
แก๊ง
กองทัพม้าบิน
ได้อยู่ได้อยู่
กองทัพม้าบิน
มันเริ่มจากผมเนี่ยเป็นคนชอบม้าบินไปชอบเป็นคนที่ชอบเพกาซัสเพกาซัสคือม้าที่มีปีกนะฮะ
ก็เลยตั้งชื่อแก๊งกลุ่ม
ใช่ใช่ก็ชอบเพกาซัสเพกาซัสน้องก็เลยเรียกเป็นภาษาไทยดีกว่าเฮ้ยพี่เดี่ยวม้าบินก็แล้วกันอะไรแบบนี้ก็เลยเป็นกองทัพเราขึ้นมา
นาน ก็เลยเป็นกองทัพม้าบิน ซึ่งวันนี้เราได้เมมเบอร์เขาไว้ ในหัวใจโทรตามกองทัพนี้
บ้าไป
อยากจะบอกพี่ ว่าอะไรดีว่าตอนนี้เขามาถึงที่นี่แล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับกองทัพม้าบินโอ้ย
เฮ้ ย
มาคนเดียวแล้วทำไมเรียกกองทัพ
อยากจะรับเขาว่าฉันก็มี
ทำไมมาคนเดียวแล้วคนนี้
เป็นตัวแทนมา
เหรอฮะ
เอาเป็นตัวแทนแล้วก็นำของขวัญมามอบให้กับเดี่ยวคุณพี่ชื่อพี่อะไรคะ
อ๋อ
เยียค่ะ
พี่เยียปี
ปี
วันนี้มีอะไรมาให้เดี่ยว
ให้เดี่ยวเป็นของขวัญให้เดี่ยว
ทำไมเป็นของขวัญ
จากใจแฟนคลับทุกคน
จากใจ
โอ้
โอ้ย
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ย
มากมายขอบคุณค่
ครับขอบคุณ
เปิดเลย
ะ
ครับ
เปิดเลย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 
ผมด้วยเหรอ พิธีกรไปไหนเอ่ยพิธีกรต้องอยู่ด้านข้างแขกรับเชิญนะครับ
ฮะ ก็เขาบอกว่าเดี๋ยวชอบทำมากรองพี่เขาก็เลยอบมาให้
จริงเหรอมากระลองเหรอ
มากรองมากรองมาโอ้
อะไรอะ
อะไรอะพี่
อะไรอะ
แมลงสาบพี่เอก
พี่ไอ้
อะไรอ่ะ
โอ
บอย้
พี่เยียแกล้งพี่เดียว แมลงสาบ3 4นี่ไงเขากลัวใช่ไหมคะเขาไม่ชอบ โอ้เป็นแฟนคลับรู้ว่าไม่ชอบ
เดี๋ยวกำลังสอบ
นี่แฟนคลับส่วนใหญ่ถ้ารู้ว่าชอบอะไรก็จะนำมา
เออ
นี่อ๋อ
ว้าย
เอาเลยครับเอาเลย
คุณกัลยาครับใจเย็นๆนะคะ
คุณกัลยา
คุณกัลยา
ใครชื่อกัลยา
ดูแลพี่เดี่ยวด้วย
เดี่ยวกลัวมาก
กลัวกลัวกลัวครับ
ทั้งตัวปลอมและตัวจริงกลัวหมด
จริงๆไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ
อ๋อพี่เยียทำไมเราไม่นำสิ่งที่เขาชอบมาให้ล่ะคะ
อยู่เนี่ย แกล้งเขา
ก็เจอทุกครั้งก็ให้มาแล้วตลอดค่ะ ก็วันนี้ก็มีเซอร์ไพรส์
อ๋อ
อ๋อเซอร์ไพรส์จากแฟนๆอย่างเงี้ย
วันนี้พี่เยียมามอบหม้อสุกี้ให้เลยอ่ะ ตอนนี้เรามาก่อนที่จะลุ้นทุนการศึกษากันนะฮะ 3,000 กับ 1,500 นะฮะพี่เอกกี้มีของที่ระลึกนะฮะจากแฮปปี้นะครับมาจากน้องๆทุกค
เย้
น เอาละครับตอนนี้เรามาหาน้องผู้โชคดีนะฮะที่มีซิมแฮปปี้นะครับมาร่วมลุ้นทุนการศึกษานะฮะ 3,000 บาทกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเลือกเลยครับ กติกานะครับน้องเต้ยกับน้องเพลงนะฮะทั้งสองคนนะฮะแข่งพร้อมกันโดยสลับกันเล่นนะครับโดยให้ทั้งสองคนเนี่ยเลือกแผ่นป้ายแฮปปี้มา1คู่นะฮะจับคู่ให้ตรงกันถูกต้องนะฮะที่เราอยากได้ให้คุณหาให้เจอก็คือภาพโลโก้แฮปปี้จะคู่กับภาพโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับใครหาเจอก่อนเป็นผู้ชนะนะฮะเริ่มที่น้องเพลง
มา น้องเพลงแล้วพี่เราอยู่ตรงนี้
ตู้แรกไปวางไม่รู้เดี๋ยวพิธีกรเปิดให้
เริ่มคู่หนึ่งเริ่มคู่หนึ่งวางไว้ก่อนวางไว้
มา
ใช่ค่ะ
ก่อน
1
หนึ่ง
1 2
2 3
สองสาม
3
แฮป ได้ไหมได้ไหม
ไม่ใช
ไม่ใช
โอ่
่ไปวาง้จะไปวางจำเองเต้ยเร็ว
กลับไปวางกลับไปวาง น้องเต้ยเต้ยเร็วเร็ว
ดีเจเต้ย ดีเจเต้ยอะไรยังไง
ดีเจเต้ยเร็ว
วางไว้วางไว้วางไว้นะครับเอานับหนึ่ง
ดีเจเต้ย 1 2
1 2
สองสามเปิมใช่
3
3ไม่ใช
เปล่า
ไม่ได้ดีเจเต้ย
่ดีเจเต้ยไม่ใช่
เอาไม่ได้เหรอไม่ได้เหรอ
เร็วดีเจเต้ยเร็ว
อีก เธอจะสลับแล้วเธอก็จำเอง
ต้องเป็นคู่กับโทรศัพท์นะฮะ
มา1 2 3
2 3อ่ะรับไปเลยเครื่องปั่นน้ำผลไม้
เย้
ส่วนเพลงมาเลือกกันดีกว่านะครับตู้ไหนดีสีเขียวหรือสีม่วง
ตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
สีไหน
นี่มีเงินรางวัลเท่าไหร่ครับ
สีเขียว 1,500 บาทกับ 3,000 ค่ะ
อ๋อได้แน่ๆนะ
เชิญพี่เดี่ยวอยู่ข้างหลังตู้
แต่ราคาไหน
สีอะไร
สีม่วงเลยน้องเลือกเขียวใช่ไหมคะโอเคแล้วเดี๋ยวนับ1
ได้ฮะ
2 3แล้วเปิดพร้อมกันนะ
ครับ
1 2 3
2 3
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เฮ้ย
เฮ้ย
1,500 บาท
ทุนการศึกษามอบให้น้องค่ะ
เอาละครับพี่เอกกี้ก็มีนะฮะพรีเมียมจากแฮปปี้นะฮะซื้อสมาร์ทโฟนใหม่ต้องใช้คู่ซิมแฮปปี้นะครับ เล่นฟรี Facebook Line พร้อมโทรฟรีมากกว่า ค่าเครื่องขอบคุณแฮปปี
ขอบคุณค่ะพี่ค่ะ
้ วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญสุดหล่อสุดเข้ม fit and firm เดี่ยวสุริย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นต์
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณคุณครูนะคะขอบคุณน้องๆขอบคุณสถานที่จากโรงเรียนมัธยมวัดบึงทองหลาง
แล้วพบกันได้ใหม่นะฮะทุกวันอาทิตย์เวลา 8:30 นนะฮะเช้าๆตื่นมาเจอกับพวกเราแน่นอน ไปที่ไหนเราก็แจกแจกแจกกับรายการโต้โคตังโตเนมีแต่ให้สวัสดีครับ
ตู้คู่ตังตู้นี้มีแต่ให้สวัสดีค่ะ
อยากจะไปให้ใกล้ ไม่ได้นะ
ไม่พี่เอกต้องคิดออกอ่ะแต่ว่าไม่กล้าพูดอ่ะต้องมีข้อมูลอะไรที่ไม่กล้าพูด
อกอยู่ตรงไหนอะ
อกอยู่ตรงไหนมองไม่เห็น
โอบเหรอโอบอกอะไรนะโอบอะไรนะไม่ก็บอกให้โอบก่อนจะได้รู้ว่าอกอยู่
มีผัวแล้วหนูมีผัวแล้วลูกมีผัวแล้วผัวไม่สบายด้วย
ผัวเป็นใคร
เปิดเลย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 ไม่มีบุญ
ไม่เปิดเลย เปิดเลย